เจริญพรเราพบกันอีกรอบเนาะกับ Master KENG นะในนามของโมเดลสติ สร้างพฤติกรรมสู่สังคมใหม่เรา ในรอบๆที่ผ่านมาเนี่ย อาตมาได้ว่าในเรื่องของ ตัว โลกมนุษย์เนาะโลกมนุษย์ที่เรามีการปรับเปลี่ยนมีการเป็นธรรมชาติมีการสอดคล้องกันทุกๆสรรพสิ่งเนี่ย ที่เป็นธรรมแล้วเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของความเป็นธรรมที่บังเกิดขึ้นกับธรรมชาติเนี่ยความสอดคล้องคือสัจจะความจริงที่เราจะเติบโตกันความก้าวหน้าการปรับเปลี่ยนต่างเนี่ยในตัวพฤติกรรมหรือว่านิสัยเดิมๆที่เราออกนอกขอบเขตของสังคม แล้วทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งหรือว่าเกิดตัวกฎหมายที่ข้ามไปแล้วทำให้เกิดพฤติกรรมที่สอดเสียดในพื้นฐานสังคมที่บางทีเนี่ยบางท่านก็จะถูกควบคุมความประพฤติบ้างอะไรตรงนี้เป็นพื้นฐานที่อาตมาเนี่ยได้เข้าไป นำโปรแกรมหรือว่า MRP เข้าไปนำเสนอในศูนย์ควบคุมความประพฤติของจังหวัดลำพูนนี้นะแล้วก็เราก็ได้เข้าไปในกลุ่มผู้ที่มีเรื่องของปัญหาทางสังคมไปเรื่องของการเสพยาบ้างอะไรติดตรงนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยตัวเป็นธรรมชาติเนี่ยในสิ่งที่นำเสนอเข้าไปเนี่ยก็จะสอดคล้องเนาะว่าในเมื่อเรากลับมาแล้วกลับมาสู่สังคมแล้วเนี่ยคำถามคำแรกคำกล่าวคำแรกว่าความสุขที่บังเกิดจากการที่ยึดติดถือมั่นในพวกกามวัตถุข้าวของต่างๆเนี่ยที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยเราจะกลับคืนมาในรูปแบบที่เห็นธรรมชาติที่แท้จริงเนี่ยของตัวกายเราเนี่ยเราจะกลับมาอย่างไง ฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้โครงการหรือว่าโปรแกรมของ MRP เนี่ยจะตอบสนองสอดคล้องในเทอมของการที่เราได้เคยคุยการแยกกายแยกจิตมาแล้วแล้วทำให้เกิดสภาวะสังคมในรูปแบบ มรรคองค์มรรคที่พระพุทธองค์เนี่ยได้ถ่ายทอดบอกสอนทำให้เกิดความสามัคคีมันเกิดขึ้นในสังคมนั่นแค่เป็นเบื้องต้นเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในโปรแกรมของเราเนี่ยถ้าเกิดได้มีการ ต่อเนื่องในการฝึกทั้ง4ระดับเนี่ยเราจะเข้าไปแตะถึง ความสอดคล้องที่มากกว่าตัวมรรคเนาะนั่นคือเป็นกระบวนการที่ ผ่านสติปัฏฐาน4จนจวบสุดท้ายเป็นสามัคคีธรรมที่เกิดในโพธิปัจจยธรรม37จริงๆตรงนั้นเนี่ย การดีไซน์หรือการออกแบบของโปรแกรมเราเนี่ยจะ ทำให้ง่ายและปฏิบัติแล้วรับทราบรับรู้ด้วยกายเนื้อเราเนี่ยนะผ่านอานาปานสติคือลมหายใจเราเนี่ยก็จะมาเรียนรู้กันเนี่ยพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยกับความสุขที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะต้องไปเสพอิงอาศัย วัตถุข้าวของต้องมากกว่าเขาต้องเยอะกว่าเขาต้องมีอะไรทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยพอไม่ได้ตอบสนองถูกกระตุ้นด้วยข้าวของวัตถุขึ้นมาเนี่ยก็ มีพฤติกรรมออกมาในเรื่องของอารมณ์รุนแรงบ้างอะไรบ้างแล้วก็ทำผิดเรื่องของศีลธรรมขอบเขตที่เราเห็นเป็นข่าวขึ้นมาหลากหลาย เมื่ออาตมานำโปรแกรมนี้ไปแค่มาตื่นรู้กับลมหายใจเนาะเราจะค้นพบความสุขที่ไม่ได้อิงอาศัยกามวัตถุข้าวของเนาะ การที่มาอิงอาศัยความสุขที่แท้จริงกับลมหายใจที่มาตื่นรู้กับกายนี่แหละ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่เป็นปัจจัยสำคัญแรกที่เป็นด่านประตูแรกเนาะก็คือจมูกเป็นทวารแรกที่เราจะเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาตื่นรู้ ว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันแบบสุขแล้วอิ่มเมื่อเราได้สัมผัสรับรู้ ความจริงที่แท้จริงของกายความจริงที่ความสุขเนี่ย มันมีกระบวนการของการตื่นรู้ที่มันมากกว่าสิ่งที่เราไปเสพเรื่องของ วัตถุข้าวของหรือกามเนาะ เนี่ยการที่เราจะ ออกมาจากตรงนั้นเราต้องขยับเข้ามาสู่ การที่มีสติสติที่จะเป็นตัวน้อมนำทำให้บังเกิด สิ่งที่เรียกว่าความสุขที่แท้จริง แล้วเมื่อเราฝึกไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ในโปรแกรมทั้ง4เนี่ยการตอบสนองของเราเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนในรูปแบบของการตื่นรู้ด้วยตัวสติที่มีสัมปชัญญะที่บังเกิดขึ้น แล้วความเพียรที่เราฝึกในกระบวนการทั้ง4โครงสร้าง4เลเวลเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ย รู้แล้วแหละว่าตอนนี้ไอ้กิเลสกาม มันเริ่มเล่าร้อนแล้วมันก็ออกไปแล้วเราไม่ได้ไปยึด แล้วเราไม่ได้ไป สนใจแต่ บางท่านนะในลักษณะที่ว่าพื้นที่หรือว่าการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคลเนี่ยแตกต่างกันไปเราจะไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะว่าการที่เราสุขสบายตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่สุขในทางโลกจริงนะแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าต่อให้เรามีมากแค่ไหนนะ ต่อให้เรามีล้นแค่ไหนเนี่ย เราก็มาตระหนักรู้กับกายเราแค่นี้กายที่อยู่ในช่วงของการใช้ชีวิต100 ปีเนาะเราก็จะมาเรียนรู้ว่าเฮ้ย ตัวกายเนี่ยที่มีช่วงอายุ100 ปีเนี่ย การเจอมรสุมการเจอทุกข์ต่างๆเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ทุกข์กันนะทุกข์ในรูปแบบของการตื่นรู้กับลมหายใจนี่แหละ แล้วเราจะมารู้จากความเป็นจริงว่านั่นน่ะคือแค่คือกายและสิ่งที่ตอบสนองสิ่งที่ถูกกระตุ้นเนี่ยออกมาผ่านความรู้สึกเนี่ยที่มันเชื่อมโยงกันกับจิตนั้นเนี่ยทำให้เราอ่ะ ได้ตระหนักรู้ว่ามันก็แค่จิตนะแล้วจิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราเนี่ยเมื่อมีการฝึกเจริญในรูปแบบตัวสมาธิมันจะบังเกิดเนาะเป็นผลของสติเมื่อมีสมาธิมันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะเข้าไปสู่ สิ่งที่เรียกว่าอุเบกขาจิตเนาะเป็นจิตที่อยู่ในตัวกระบวนการของการฝึกกระบวนการของมรรคกระบวนการของการเจริญสติปัฏฐาน4นั่นแหละเมื่อความเพียรที่มันตั้งมั่นต่างๆเนี่ย กิเลสมันจะค่อยๆคลายออกไปเอง เมื่อกายและจิตที่เรากลับมาดูกายคือบ้านเราเนี่ย และจิตเนี่ยคือผู้ที่เข้ามาของกายเนี่ย เราจะเห็นพลังบวก กับคำว่าสติที่แท้จริง ก่อนหน้านั้นน่ะจิตเนี่ยที่มันปนเป มันอยู่ในสภาวะแวดล้อมไม่ว่าจะ ทุกข์ร้อนในพื้นที่การใช้ชีวิตหรือว่าสุข แบบตะการตาแค่ไหนก็ตามนะแต่สุดท้ายเมื่อเรามาตื่นรู้กับ สติแล้วเนี่ย ความสุข ที่ยั่งยืนความสุขที่แท้จริง สุขเย็นก็จะค่อยๆน้อมนำด้วยจิต ที่เราแนบแน่นจิตที่เป็นอุเบกขาจริงๆนั่นคือสุขที่เราสัมผัสได้ไม่ว่าเราจะมีช่วงอายุ100 ปีก็ตามเนาะกับทุกข์ร้อนต่างๆนะไม่ว่า ความแก่ชราภาพความหนุ่มหรือว่าเด็กอยากนู่นอยากเดินอยากกินอยากนอนอยากนั่งแต่สุดท้ายไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วย สุดท้ายก็ไม่อยากตาย นั่นคือการยึดติดนะไม่ว่าตัวกายเราเนี่ยก็ยังเป็น กามวัตถุข้าวของที่เรายังติดในตัวกาย แล้วจะหาสุขได้อย่างไร เว้นเสียแต่ว่าในกระบวนการที่เรามาตื่นรู้ด้วยสติเป็นพลังงานบวกตัวพลังงานลบ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวกับความทุกข์ เรื่องราวที่ตกลงไปสู่ห้วงลึกกันหนักหน่วง เกิดกายที่แนบแน่นกับจิตที่เรียกว่าจิตท้อถอยจิตค้านซึมจิตรำคาญใจจิตหดหู่ จิตเศร้าซึมต่างๆหรือว่าจิตที่มีอาฆาตพยาบาท บังเกิดขึ้น จะไม่บังเกิดขึ้นกับการฝึกในกระบวนการฝึกที่แท้จริง เนี่ย การเติบโตของจิตมันไปได้มากกว่า จิตที่อยู่ในกายมนุษย์นี้ เพราะนิยามของมนุษย์ นั่นคือกุศลเนาะ กุศลที่เราได้สะสมมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเราได้เกิดมากายมนุษย์เนี่ยโอกาส ที่เราจะเติบโตด้วยกายมนุษย์นั้นคือการปลูกกุศลปลูกต้นกุศลขึ้นมาเนี่ยต้นไม้ที่ใหญ่ที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงเนี่ย เราจะไม่กลับไปมองย้อน กับความทุกข์ร้อน กับ สิ่งที่เรียกว่าอกุศล ในสิ่งที่เราผ่านมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนาะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะตื่นที่แท้จริงบางคนยังหลงไหล กับสิ่งที่ติดตัวมาในข้ามภพข้ามชาติยังหลงไหลเรื่องข้าวของวัตถุเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยแต่สุดท้าย เมื่อเรามาฝึก เราจะได้มาตื่นรู้กับกายที่แท้จริงว่ามีแค่นี้แหละมนุษย์เนี่ยสะสมบุญมาเนี่ย ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วกว่าจะได้ผุดขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะมี กรรมเก่ามีการทำทานมาน้อยมากนะแตกต่างกับคนที่ทำทานเยอะแล้วก็มีความสุขสบายหรูหราต่างๆนานาเนี่ยรวมถึงสีสันวรรณะต่างๆนะกับศีลที่ปฏิบัติมาดี นั่นแหละคือ ทานศีลภาวนาที่ประกอบอยู่ใน ส่วนที่เราจะมาฝึกปฏิบัติในองค์มรรค ก็ครบเต็มรอบเลยแหละแล้วสิ่งที่เราจะมรรคจริงๆเนี่ยกับความสุขที่บังเกิดเนี่ยเราจะได้สัมผัสที่แท้จริง เชิญชวนทุกท่านได้เข้ามาฝึกปฏิบัติร่วมกับ โปรแกรมของอาตมา Master KENG โมเดลของอาตมาขอฝากไว้ด้วยแค่นี้เจริญพรสาธุ สา ธุสา ธุ